พรีเมียร์ลีกนัดแรกกลับมาแล้วอาร์เซน่อลประเดิมนัดแรกด้วยชัยชนะต่อวูฟแฮมตัน 2-0 วันนี้เราจะมาคุยกันหลังเกมคู่นี้กันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับ การวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุนต่างๆของ ช่อง wowfootball ด้วยฝากไว้ด้วยกับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่นิวทาวเวอร์กับบีควายเอสนะครับก็ฝากกับทุกท่านไว้ด้วย เกมแรกของอาร์เซนอลครับผู้เล่นใหม่ยังไม่ได้ลงสนามใน 11 คนแรกเลยนะครับ โอเคแหละ ในรายของดาวิดรายาถ้านับในเรื่องของบัญชีซื้อขายเนี่ยอาจจะเป็นการซื้ออย่างเป็นทางการเข้ามาซีซั่นนี้แล้วก็ตาม แต่ว่าก็เป็นผู้เล่นที่อาร์เซนอลใช้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วจากการยืมตัวมาอยู่แล้ว แบ็คขวาเป็นไว้คู่เซนเตอร์คู่เดิมนะครับ กาเบรียลเล่นร่วมกันกับซาลิบา แบ็คซ้ายเป็นซินเชนโกตรงนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าอาร์เตต้าพูดถึงประเด็นนี้หลังเกมด้วยนะครับ อาร์เตต้าบอกว่าสาเหตุที่เลือกซินเชนโกหนึ่งเลยก็เป็นช่วงปรีซีซั่นที่ซินเชนโกก็เล่นได้ดีนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอีก 2 คนในรายของจูเลียนทิมเบอร์มีปัญหาการบาดเจ็บมาในช่วง 2-3 สัปดาห์หลัง ไม่ได้มีโอกาสลงเล่นมากนักในช่วงปรีซีซั่นก็ถือว่าความพร้อมยังไม่เต็มร้อยคาราฟิออรี่อาจจะเล่นแบ็กซ้ายได้ก็จริง แต่ว่า ในเรื่องของการปรับตัวเข้ากับทีมนั้นก็ยังได้ไม่เต็มที่ดังนั้นก็ เลือกซินเชนโก้ก่อนนะครับ ซึ่งเขาก็ชมซินเชนโก้ด้วยในเกมนี้ว่าครึ่งเวลาแรกซินเชนโก้ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ตรงกลางครับก็นำมาโดยโทมัสปาเตนะครับ เริ่มต้นจากการเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 ก่อนเดแคนไรซ์เล่นเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 8 ตัวรุก 3 คนด้านบนนะครับ มีบุคโยซาก้า มาตินโอเดกาดแล้วก็กาเบรียล มาติเนลลี่กองหน้าตัวเป้าก็ยังคงเป็นไคฮาแวร์ตนะครับ มาเจอกับวูฟที่ก็ขาดผู้เล่นตัวหลักอย่างเปโดเนโตย้ายไปแล้ว มีแม็กซ์คิวแมนย้ายไปแล้ว แถมผู้เล่นอย่างเทโกคุนย่าก็เป็นแค่สำรองนะครับ เกมเริ่มต้นขึ้นมาก็เป็นอาร์เซนอลแหละครับที่พยายามครองบอลแล้วก็บุกเข้าใส่ทางฝั่งของวูฟอยู่พอสมควรนะครับ การขึ้นเกมของ ผู้เล่นในแนวรับถือว่า มีจังหวะการเซตบอลที่ดีกันอยู่แล้วนะครับซินเชนโก้อย่างที่อาร์เตต้าชมในช่วงครึ่งเวลาแรกนั่นแหละ การหุบเข้ามาด้านในของเขาในการช่วยขึ้นเกมก็ทำได้ดีแล้วก็มีประโยชน์ไม่น้อยนะครับ โอเคแหละ ในแผงเกมรุกเองช่วงแรกฮาแวร์ตกับการมีส่วนร่วมเล่นอาจจะไม่ถึงกับโดดเด่นสักเท่าไหร่ ก็ต้องชมเกมรับของวูฟด้วยนะครับ โดยเฉพาะเกมตรงกลางนั้นก็ถือว่าช่วยกันเข้าสกัดแล้วก็ช่วยกันดักอาร์เซนอลได้ดีเลยทีเดียว จุดสำคัญก็มาจากจังหวะการได้ประตู 1-0 ของอาร์เซนอลนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะต่อเนื่องจากการเล่นลูก set play นะครับ แล้วในจังหวะนั้นเนี่ยผู้เล่นอย่างกาเบรียลผู้เล่นอย่างโทมัสปาเตน่ะยังไม่ได้ลงไปตั้งเกมรับนะครับ ก็บุกต่อแหละว่าง่ายๆ แล้วก็เป็นการโยนเข้ามาในกรอบเขตโทษ ด้วยความที่อาร์เซนอลตอนนั้นเนี่ย มีผู้เล่นสูงใหญ่เข้าไปในกรอบหลายคนนะครับ มีทั้งกาเบรียล มีทั้งไคฮาแวร์ตมีทั้งโทมัสปาเต ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเกม open play ปกติแล้วเนี่ยเราจะน้อยครั้งครับที่จะเห็น ผู้เล่นสูงใหญ่เข้าไปอยู่ในกรอบของฝั่งตรงข้ามเยอะแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้เกมรับของวูฟสับสน แล้วก็นั่นแหละเป็นจุดที่ทำให้ไคฮาแวร์ตโหม่งประตูให้อาร์เซนอลขึ้นนำไปก่อนนะครับ เกมหลังจากที่อาร์เซนอลนำเนี่ยอาร์เซนอลก็ถือว่า ต้องใช้คำว่าครึ่งหลังเนี่ยดู drop ลงไปเยอะ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับแหละครับว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยมักจะมีปัญหาตลอดในช่วงการเริ่มซีซั่นใหม่ทั้งสภาพร่างกายของผู้เล่นที่ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปโดยเฉพาะใครที่เล่นไปถึงรอบลึกๆรอบรองรอบชิงเลยเนี่ยกว่าจะกลับมาซ้อมได้ก็ยังไม่นาน ก็เลยทำให้ดูสภาพของอาร์เซนอลก็ต้องเล่นเพื่อผลการแข่งขันนะครับ มีบางช่วงบางตอนครึ่งหลังที่วูฟโอ้โหทำเปอร์เซ็นต์การครองบอลเฉพาะครึ่งหลังเนี่ยขึ้นไปถึง 66%เลยทีเดียว แล้วความผิดพลาดของอาร์เซนอลก็มีเกิดขึ้นบ่อยนะครับ น่าเหลือเชื่อเหมือนกันที่ ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นกับผู้เล่นที่ต้องใช้คำว่าแกร่งที่สุดคนหนึ่งอย่างซาลิบา มีการจ่ายบอลพลาด โทมัสปาเตที่โอเคแหละครึ่งเวลาแรกความจริงก็ไม่ถึงกับเสียหายมากนักแต่ครึ่งหลังก็ดูเลยว่าเขาพลาดบ่อยนะครับ มีจังหวะการจ่ายบอลเสียการเสียบอลทำให้โดนวูฟเล่นงานจากการได้บอลตรงนั้นเนี่ยหลายครั้งยังโชคดีครับที่วูฟเปลี่ยนโอกาสที่พวกเขาได้ลุ้นไปเป็นประตูไม่ได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องชมด้วยว่าดาวิดอารายาเนี่ยมีเซฟสวยๆ 2 ครั้งด้วยกันเมื่อวานนี้ แต่ว่านั่นคือสิ่งที่แหมก็ถือว่ารอดไปสำหรับอาร์เซนอลนะครับในเกมที่อาจจะมีปัญหาบางอย่าง อาจจะยังไม่ถึงกับลงตัว 100% แต่ก็ไม่เสียประตู เพราะว่าความโดดเด่นของผู้เล่นอย่างดาวิดอารายาที่พุ่งขึ้นมา แล้วก็จังหวะต่างๆของวูฟที่ก็ต้องบอกว่าไม่ถึงกับคมมากนักด้วย ก็เลยทำให้อาร์เซนอลรอดพ้นการเสียประตูจากความผิดพลาดที่มันมีเกิดขึ้น ก็ต้องว่ากันตามตรงแหละครับ ถ้าเกมมันซีเรียสกว่านี้ หรือว่าเจอกับคุณภาพของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามที่ดีกว่านี้เนี่ยโอ้ถ้าเกิดความผิดพลาดง่ายๆ ในการออกบอลแบบนี้ประมาณ 2-3 ครั้งแบบนี้เนี่ยโอกาสที่อาร์เซนอลจะเป็นผู้ชนะต้องบอกว่ามันคงน้อยกว่านี้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงครึ่งหลังโอเคแหละ ระหว่างที่วูฟบุกความยอดเยี่ยมของผู้เล่นอย่างบุคโยซาก้าที่ทำให้อาร์เซนอลได้ประตูที่ 2 นั่นแหละก็ทำให้แทบจะ วูฟนั่นหมดกำลังใจไปอาร์เซนอลก็กลับมาครองเกมต่างๆได้ พูดถึงบูโยซาก้านี่ต้องยอมเขาจริงๆนะครับ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ ต้องใช้คำว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ การล็อกบอลจากทางขวาตัดในเข้ามาเลือกจะยิงเสาแรกหรือว่ายิงเสาสองนี่คือ เอาเรียกได้ง่าย ๆ ว่ารู้ทั้งรู้อ่ะฝั่งตรงข้ามรู้ทั้งรู้ว่าซาก้าแบบนี้แน่ๆ แต่ว่า พอมันเข้าเหลี่ยมจริงๆเข้าซ้ายจริงๆแล้วเนี่ยเอาอยู่ลำบากนะครับก็ถือว่าก็ยิ่งเก่งยิ่งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแค่ซีซั่นแรกในฤดูกาลสภาพร่างกายอาจจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยเท่าไหร่ก็ยังทำประโยชน์ทำประตูให้กับอาร์เซนอลได้แบบนี้นะครับสำหรับบูคาโยซาก้าก็ถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของอาร์เซนอลเลยทีเดียวอีกคนหนึ่งที่ ต้องพูดถึงก็แน่นอนแล้วครับกับไคฮาแวร์ตกับการมีส่วน ในประตูกับการทำประตูได้แล้วก็กับกระแสที่เรียกร้องไม่ต้องใครแล้วครับผมก็เรียกร้องว่าอยากเห็นอาร์เซนอลซื้อกองหน้าตัวเป้าแต่การทำประตูได้ของไคฮาแวร์ตในนัดแรกของฤดูกาลเลยแบบนี้ มันก็มองอีกมุมนึงก็อาจจะทำให้การจะได้กองหน้าตัวเป้าของอาร์เซนอลมันดูน้อยลงไปนะครับเพราะหลังเกมอาร์เตต้าเองก็ยังคงให้ความเชื่อมั่นกับ ไคฮาแวร์ต กับคุณภาพที่เขาเล่นได้กับการไปเล่นเบอร์ 9 กับการลงมาลิงก์บอลรวมไปถึงตัวสำรองที่มีกาเบรียลเชซุสที่ก็เล่นเบอร์ 9 ได้แล้วยังพูดถึงอะไรทางด้านของเลโดทรอสซาอีกที่ก็เล่นกองหน้าได้นั่นหมายความว่าดูที่เขาเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวของฮาแวร์ตแบบนี้แล้วเนี่ยผมว่าโอกาสที่อาร์เซนอลจะได้กองหน้าเข้ามาในช่วงท้ายของตลาดน่าจะน้อยแล้วนะครับในความรู้สึกผมนะก็ แต่เกมนี้ก็ต้องชมแหละว่าไคฮาแวร์ตเองอาจจะมี ส่วนร่วมกับเกมในช่วงแรกไม่เยอะมากนักแต่ว่าพอเขา ปรับตัวอะไรกับเกมได้จังหวะลงมาเชื่อมเกมก็ทำได้ดีจังหวะหาโอกาสก็ทำได้ดีแล้วก็ความ การหาโอกาสในการจบสกอร์ของเขาเก่งอยู่แล้วนะครับอาจจะมีลูกยิงบางครั้งที่มันน่าผิดหวังบ้างแต่ก็แค่เกมแรกทำประตูได้เนี่ยมันก็ทำให้เพื่อนๆรวมถึงกุนซือมั่นใจอะเนาะก็โอเคเลยทีเดียวส่วนอีกคนหนึ่งที่ชอบก็คือจูเลียนทิมเบอร์นะครับผมว่าไม่รู้นะแบ็กซ้ายเนี่ยผมยังมองคนที่อยากให้เล่นที่สำหรับผมถ้าฟิตเนี่ยผมยังชอบทิมเบอร์นะครับผมชอบความคล่องแคล่วของเขาผมชอบการเอาตัวรอดของเขาโอเคแหละอาจจะมีส่วนในการพลาดเสียบอลในเกมนี้อยู่หน่อย ในการมั่นใจในการเอาบอลขึ้นมาเล่นของตัวเองนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าถ้ามันสมบูรณ์ฟิตเต็มร้อยและมีเกมให้เล่นเรื่อยๆเนี่ยผมว่า แกร่งทั้งเกมรับเกมรุกก็จะขึ้นไปได้ประโยชน์มากนะครับไอการออกบอลการจ่ายบอลเนี่ยโอเคอาจจะเป็นรองซินเชนโก้ซะหน่อยแต่ผมว่าจะมาทดแทนด้วยความคล่องแคล่วแล้วก็ร่างกายที่แข็งแกร่งและเกมรับที่ดีกว่าซินเชนโก้ผมยังมองไปที่ยูเดทิมเบอร์นะในรายของคาราฟิออรี่นั้นผมยังมองในเรื่องของ การมาเป็นอะไหล่สลับลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ที่ก็น่าจะได้ประโยชน์แล้วก็กดดันพวกคู่เซนเตอร์ตัวจริงมากกว่าอย่างน้อยเนี่ยก็มีตัวอะไหล่ที่เล่นเซนเตอร์แล้วไว้ใจได้อีกสักคนหนึ่งนะครับส่วน ผู้เล่นที่น่าจะได้มาเสริมทัพในช่วงท้ายก็น่าจะเป็นมิเกลเมริโน่นะครับเราเห็นโทมัสปาเตเล่นในเกมเมื่อวานแล้วเนี่ย ก็ยังมองว่ายังมีข้อผิดพลาดอยู่ แล้วถ้าเป็นเดแคนไรท์ถอยมาเล่นเบอร์ 6 มิเกลเมริโนก็น่าจะทดแทนได้ดีในตำแหน่งเบอร์ 8 นะครับ เมริโนเองก็ครบเครื่องอยู่แล้ว ก็ต้องรอดูครับ การได้เมริโนมามันก็จะทำให้ตัวเลือกในการขยับเล่นตำแหน่งของเดแคนไรส์มีมากขึ้นนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งจะกลับมาซ้อมมาเล่นเอาตะคริวขึ้นเหมือนกันนะสำหรับเดแคนไรส์แต่ภาพรวมต่างๆถือว่าอาร์เซนอลยังคงยอดเยี่ยมนะครับ เกมนัดต่อไปอาร์เซนอลจะเจอกับแอสตันวิลล่าไม่ง่ายนะครับ นัดที่ 2 ของฤดูกาลสัปดาห์หน้าก็ลุ้นกันวันนี้ลาไปก่อนกับ การคุยกันหลังเกมครับ